สวัสดีครับ FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ คลิปที่3สำหรับวันนี้ครับ น้ำแห้งแล้วครับพี่น้องนี่ไงครับแห้งแล้วนะฮะ มาดู เจ้าคูโบต้า KX 91-3 Super Series X และ ตัวนี้นะฮะ KX 91-3 Series X กับเจ้า โอ้ตัวเดียวกันนี่พี่น้อง ตัวเดียวกันครับเพื่อนๆ KX 913 KX 91-3 C Super Series X ทั้งสองคันเลยนะฮะ คันหนึ่งทีมงานจังหวัดสุรินทร์ครับ แกบอกว่าแกอยู่ ตำบลเทนมีครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ฮะ หนึ่งคันครับ แล้วก็เจอกับเจ้า หนุ่มเมืองอุดรครับ อุดรหรือสกลนี่แหละหรือสารคามนี่แหละเอ้า เมืองลาวแหละเอ้า จะทำการ ย้ายท่อ ประปาครับเนี่ย มันเลยเสาไฟมานะฮะขุดร่องแล้วก็ เดี๋ยวจะยก เดี๋ยวจะดัน ท่อประปาเป็นท่อ PE ครับ ของการประปาส่วนภูมิภาคฮะ กระเถิบเข้าไปข้างใน ชิดกับทุ่งนาครับ ให้มันฮอดเถียงนาครับอ๋อดูกันสองคันใครเป็นงานกว่ากัน เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ดูเอาครับดูเอา ดูเอาครับดูเอาโอ้ คัน ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนี่จ้วงเอาจ้วงเอาเลยฮะ เมื่อสักครู่กระผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญก็ ยื่นไม้ให้ครับ ยื่นไม้ให้ยื่น แผ่นชิปพายให้ครับ ตอนนี้อยู่ใต้ เจ้า คูโบต้าทางขวามือนี่3แผ่นครับแล้วก็อยู่ทาง เราคู่รถคูโบต้าทางซ้ายมือ2แผ่นนะฮะ ท่านใดที่เพิ่งมารับชมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ อ๋อขมักเขม้นกันไป ว่ากันไป รถขุด พวก ลูก หนูทั้งหลายครับ นี่ส่วนกับผมนี่วันนี้มา ขับ เจ้า kobelco SK 140-8 ครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์ ความไว้วางใจจาก เท่าแก่ชุ ทีมงานคุณดินครับ ให้มา รับใช้ มา ร่วมสร้างอุดมการณ์กันครับวันนี้มา รอแบ่งเบาภาระให้เจ้ารถขุดเล็กคูโบต้าทั้งสองคันครับ มีแต่โคลนนะเอา ครับผมจะเรียกว่าเจ้ารถขุดลมโชยแล้วกันครับขุดไปคุยไปครับ ไม่มีเก๋งไม่มีแอร์ มีแต่โครงกันกระแทกครับ โครง safety กันกระแทกกันป้องกันภัย ปลอดภัยครับมีโครงจะล้มจะคว่ำก็ปลอดภัยฮะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ โอ้ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลยรถสองคันนี่ คันหนึ่งขับไปคุยไปคันหนึ่งก็ ขุดอย่างเดียวทางซ้ายมือ อ่ะพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยว กลับมารับชมกันใหม่กับคลิปต่อไปฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญได้นำคลิปดีๆมาให้ พี่ๆน้องๆ FC รับชมกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ